ควรจะต้องดำเนินไปพร้อมกับมาตรการการเยียวยา ทุกท่านครับมันมีต้นทุนของการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนมันมีต้นทุนของการ ไม่ออกไปทำงาน และในสังคมเราคนใหญ่และหนักหนาสาหัสกว่าผู้อื่นก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย รัฐบาลจำเป็นจะต้องออกมาตรการเยียวยาให้กับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเพื่อให้เขา กระทำมาตรการการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยหลายคนอาจจะไม่อยากไปตรวจหรือไม่อยากจะแสดงตัวเพราะการแสดงตัวอาจจะหมายถึง การถูกหยุดงาน ดังนั้นจะต้องทำให้พวกเขาสามารถแสดงตัวได้อย่างไม่มีต้นทุนต้องทำให้คนส่วนใหญ่เข้าสู่ระบบสาธารณสุขที่จะมาดูแลเรื่องโควิด สิบเก้า ได้อย่างต้นทุนน้อยที่สุดเพื่อให้กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยต่างๆเหล่านี้ได้ใช้มาตรการ หลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอยกตัวอย่างที่เกาหลีครับในกรณีเดียวเท่านั้นเองกรณีเกาหลี มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดเชื้อกับตัวเองแต่ไม่ได้ใช้มาตรการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คน เข้าไปรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคมในโบสถ์ ซึ่งทำให้เกิดการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้าง เราจะเห็นได้ว่าเพียงแค่คนคนเดียวถ้าไม่มีวินัยถ้าไม่มีความรับผิดชอบเพียงพอก็ทำให้สังคมทั้งสังคมเกิดปัญหาได้ ดังนั้นอย่าทำให้อย่าไปผลักภาระต่างๆเหล่านี้ให้คนที่มีรายได้น้อย ต้องรับผิดชอบตัวเขาเองรัฐบาลต้องมีมาตรการที่จะช่วยคนเหล่านี้ด้วย ทุกท่านครับและที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นก็คือมาตรการ ที่พวกเราคนละไม้คนละมือจะหยุดยั้งประเทศไทยไม่ให้เดินหน้าจากการแพร่ระบาดระยะที่สอง